สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ผมจะพามาดูแก๊งสี่ขานะครับ เขาเล่นกันอยู่ตอนนี้ สังเกตไหมครับ มีน้องหมากี่ตัว ในนี้มีน้องหมากี่ตัว อยากให้ทุกท่าน <laughs> สังเกตดู
ดึกไหม สวัสดีครับ
ยังไง ไหนน้องหมามีกี่ตัว บอก FC หน่อยดิว่ามีกี่ตัวในนี้
นี่ น้ำเยอะไอ้นี่เปียกแล้ว
<laughs> ไอ้นี่อันนี้ตัวอะไรนี่
แมว
ฮะแมวเหรอ
แมว
ไม่ใช่หมาเหรอ
เปียกแล้ว
เปียกโดนลุม โดนลุม โดนเลียพี่น้องนะทุกท่านอย่าเข้าใจผิดนะครับ ว่าเป็นหมาทั้งหมด มีแมวอยู่หนึ่งตัว
ข้างเข้าอัน
มีแมวอยู่หนึ่งตัว
ใน
อีหยังครับ
ข้างอันไปเฮือนกันในนะ
ไปเฮือนตาในบ่โอ้ไปบ้านตาในแม่นบ่
เออไกลอยู่บ่
ในโพธินี่บ่
เออล่ะนาย ที่เราเฮ็ดเฮือนว่าได้ เงินใน TikTok ใน YouTube หั้นนะ
บ่เจ้าอยากไปหาล่าบ่
เออค่อยเฮ็ด TikTok 2 ปีแล้วแล้วมันนี่เขาให้เอาเลขที่บัญชีเนาะข้อยบ่จักเฮ็ดข้อยเลยอยากไปถามข้อมูลเราว่า
โอ้เอออ่ะเดี๋ยวค่อยเข้าไปเลย
นี่ค่ะ
ไป เดี๋ยวตอน
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยพาไปก็ได้ 3:30อย่าลืมไปรับลูกเด้อเผื่อค่อยได้ออกไปข้างนอกกับเขาเลย
บ่าย 3
3:30เขาให้ปรับพื้นฐานให้เรียน
วันนี้
เหมือนเดินตรวจสำรวจอะไรพวกนั้นแหละ
อ่า
นะโอเค
โอเค โอเค
เดี๋ยวค่อยพาคุณพี่เขาไปในบ้านในเลยเพราะว่าจะเข้าไปอยู่แล้ว <laughs> โค้งไม่พ้น <laughs> บ๊ายบาย
จ้า
ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กหลบ ขับตามผมมาจะติดๆนะครับ อย่าให้ห่าง <laughs> โอ้พี่น้อง อ้าว ในขณะที่กำลังเล่นอยู่กับแมว เดี๋ยว มีคนมาถามทางไปบ้านในโพธิมาสั่นนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอยู่เนาะก็เลยพาเขานะเข้าไปด้วยกันเลยทุกท่านนะครับ เพิ่นมาทำอะไรไม่รู้เนาะนะครับ รายละเอียดเราไม่ได้ถามมากเมื่อกี้นะครับ เห็นเกี่ยวกับการทำ TikTok ทำ YouTube อะไรแบบนี้แหละครับเมื่อกี้นี่คร่าวๆผมก็เลย น่าจะมาดีนะครับ ก็เลยพาไปเลยนะครับนะ ขับมอเตอร์ไซค์ตามหลังผมมาอยู่เนาะพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ได้สักครึ่งทางแล้วทุกท่านนะครับ คือ ถ้าบอกทางบางคนเขาก็อาจจะงงเนาะนะครับ เพราะว่ามันเป็นป่ามันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะนะครับนะ อาจจะสับสนก็ได้ว่าใช่หรือไม่ใช่เนาะ นะครับไหนๆเอกกี้ซียูนี่ก็จะเข้ามาอยู่แล้ววันนี้มีนัดที่จะไป นะครับ ไปข้างนอกกันนะครับ กับทีมงานของพวกเราเนาะผมก็เลยอาสาพาคุณพี่นะครับ เขามาด้วยเลยนะครับนะ นี่ข้างนอกพี่น้องทั้ง ขับตามผมไม่ห่างนะครับ
มาเร็วแท้
โอ้ยนาย มีผู้หญิงกับลูกมาหาคุณเนี่ย ผมพามาผู้หญิงกับลูกมาหาคุณ ไม่รู้เขาพาลูกมาหาคุณน่ะ คุยกันเอาเองเด้อแดมนี่นายมีผู้หญิงพาลูกมาหานี่
จัดการเลยว่าสั่น เอาแล้วค่ะ
สวัสดีจ้าเห็นไหม
ไม่ค่อยรู้เหรอมัน
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือ ป้ามาจากกุสุมานแหละ <laughs> เคยคุยกันกับหมอตุ้ม แต่ก่อนปีกายนี่คุณแหละ เราเลยว่าสมัครเลยป้าอันสมัครเฟซสมัครอัน TikTok ประสังที่เฮาได้เงินหนนะเราว่าหันขั้นคนติดตามคนกดไลค์กดกระดิ่งแล้วเฮาสิได้เงินแล้วเลยว่าเจ้านี่ ได้ข่าวลุงพลวางหันแล้วเจ้าได้เงินเฮ็ดเงินหลักล้านขึ้นแล้วว่าหัน
โอ้โห
ก็เลยป้าเลยเฮ็ดแต่ปีกายหรือปีก่อนไป2 ปีแล้วบ่จักสมัคร
โอ้
TikTok สมัครอันนี้ไว้แล้วบ่ได้เอา ไอ้ไปสั่งคลิปลงปานใดหันนะ
สมัคร TikTok
โทรศัพท์ก็มี
อ่า
อัน
ปัญหา
คือบ่เฮ็ด YouTube จ้ะนะ
จักบ่เฮ็ดบ่เป็นจังว่ายังมาถามผู้เจ้าได้เงินนี่บ้านนี้แหละ
อ๋อ อ๋อ
ป้าก็เลยเฮ็ด ทั้ง YouTube ทั้งเฟซทั้ง LINE ก็บ่จักให้นิดน้อยเฮ็ดให้
อืม
แล้ววันนี้บัดคนละ กดกระดิ่งนี่แดงเลยบัดนี้เขาละโคว่า ให้เอาเลขที่บัญชีเอาเบอร์โทรเอาที่อยู่เข้าไปให้ Google ใน
โล่งอกไปที <laughs> ใน โอ้ เอออ่ะ
อันอย่างเขาว่าเพื่อความปลอดภัยของคุณว่าซั่น เพื่อความปลอดภัยอันที่ว่าบัญชีไว้บัญชีเฮา
สรุปทุกท่านเพื่อนก็มาตาม นายโพธิจะมาปรึกษาเรื่องทำ YouTube
ให้เข้าใน Google ทำอย่างเขาบอก
เนาะ
นี่
นะครับนะ
พอเลย
ก็
ไปถามไผลูกหลานก็เฮ็ดบ่เป็นก็เลยมา
ไม่มีอะไรครับทุกท่าน
ใจหมดเล
ถามผู้เจ้า
<laughs>
ย
ได้เงิน
ตกใจเหรอ ปอน
ค่อยเคยได้ยินข่าวว่า
พอเลยละถามเบิ่ง
ฮะ
เล่าเลยอ๋อ
เรื่องเด็กเรื่องลูกอะไรนะ
มาดูแล
เอาเหรอ
แม่
ตกใจเหรอ
ค่อยคิดว่าเอ้า
ไป ก้อนไหน
พี่นายมีแถวนี้ด้วยเหรอ
อ่ะก็ซื้อในหั่นละวันนี้
ไม่มีไม่มีไม่มี สบายใจได้นะทุกท่านนะครับโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ค่อยนี่เหรอบ่ตุ้มแล้วเราเว้าว่า